โอ้น้ำแข็งน้ำแข็ง เย็นมากๆนี่ ไปดูรถคันอื่น เย็นเย็นน้ำแข็งเกาะแล้วค่ะ โอ้ยวันนี้ได้ยินเสียงกดกริ่ง นึกว่าอะไรเพื่อนเอามะม่วงมาฝากค่ะเพื่อนๆลูกใหญ่มากๆ นี่ นี่อีกลูกหนึ่งค่ะ มะม่วง อันนี้ก็เป็นทับทิมค่ะ เดี๋ยวจะปอกมาค่ะมากินกัน ของขวัญตรุษจีนค่ะเพื่อนๆ มาค่ะกินด้วยกันปอกมะม่วง อร่อยนะนี่โอ้ยหนาวอากาศหนาววันนี้หิมะตกเมื่อวานค่ะ ปาดมะม่วง โอ้เหลืองสวยกำลังดีเลยค่ะเนี่ย สวย มาค่ะ กินมะม่วงค่ะโอ้ลูกใหญ่มาก โอ้ปาดมะม่วง โอ้โหกระเด็นออกนอกถ้วยเลย กินไหมปะอืม อร่อย อร่อยมากๆ อร่อยมากมากอร่อยเนาะตรงนั้นเนาะมะม่วง เอาให้ป้าป๊าด้วยอ่ะ ให้ป้าป๊าชิ้นหนึ่งเอานี่เอาชิ้นใหญ่นี่ไปให้ป้าป๊า
Nee, nee, nee.
นี่อาหารในต่างแดน ขาดไม่ได้น้ำพริกปลาร้าตำเองค่ะ นี่สีสัน ผักลวก ไข่ทอด ข้าวเพื่อสุขภาพ ข้าวกล้องปลาหมึกร้อนๆอยู่เลย เพิ่งลวกเสร็จน้ำจิ้ม มีซุปด้วยนี่ซุปค่ะ ซุปซุปซุปต้มยำไก่อร่อยมากๆ มีผัก ผักลวก ต้มยำ